สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกับช่องกินเที่ยวเปรี้ยวซ่ากับป้านุชกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ป้านุชมีหัวข้อจะมาคุยกับเพื่อนๆค่ะ ว่าทำไมป้านุชถึง สร้างช่อง YouTube ชื่อว่ากินเที่ยวเปรี้ยวซ่ากับป้านุชนะคะ
แต่ว่าวันนี้เราจะคุยอย่างเดียวคงไม่ดี เราก็ต้องมีของกินระหว่างที่เราคุยกันด้วย นั่นก็คือ เมี่ยงหอยแครงค่ะ เมี่ยงหอยแครงก็ต้องมีหอยแครง หมี่ลวก แล้วก็มีผักรวมทั้งน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามากินคำแรกกันก่อนดีกว่านะคะ เพื่อเป็นออเดิร์ฟ เรียกน้ำย่อย แกะหอยก่อน เอากี่ตัวดีคำแรก รีวิว หอยแครง หอยแครงลวกค่ะ มองไม่ค่อยชัดเลย เอาสัก 3 ตัวดีกว่า 3-4 ตัว ป้านุชชอบหอยแครงแบบที่มีเลือดนะคะเพื่อนๆ 3 ตัว นี่ ใส่ไป แล้วก็เอาหมี่ ใส่ไป นี่นะคะเพื่อนๆ มีหอย มีเส้นหมี่ มีผัก เดี๋ยวเราก็มาใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดกัน ป้านุชไม่ค่อยกินเผ็ดนะคะเพื่อนๆ มาใส่น้ำจิ้มนิดหน่อย คำใหญ่ๆ อร่อยค่ะ อร่อยก็บอกว่าอร่อยนะคะ ถ้าไม่อร่อยป้านุชก็บอกว่าไม่อร่อย แต่โดยส่วนมากแล้วป้านุชก็จะเลือกของที่ป้านุชคิดว่าอร่อยมากินนะคะ ถ้าเรากินของไม่อร่อยแล้วเราต้องทำท่าแบบ อร่อยจังเลย แบบมีความสุขจังเลยที่ได้กินแบบนั้นป้านุชก็ทำไม่เป็นนะคะ มันดูฝืนธรรมชาติ เราก็มาคุยกันเรื่องว่าทำไมป้านุชถึงทำช่อง YouTube นะคะ ชื่อว่ากินเที่ยวเปรี้ยวซ่ากับป้านุช ป้านุชเนี่ย เป็นคนที่มีไลฟ์สไตล์หลายอย่าง ไม่ชอบทำอะไรอย่างเดียวแบบเดียวซ้ำๆเดิมๆนะคะเพื่อนๆ ป้านุชชอบปลูกต้นไม้ ชอบทำกับข้าว ชอบถ่ายภาพ ชอบไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ เช่นภูเขาทะเล วัดวาอารามต่างๆที่มีโบราณสถานสถาปัตยกรรมต่างๆให้ดูนะคะ มีต้นไม้ใบหญ้าให้ดู ป้านุชจะชอบไปเที่ยวในลักษณะแบบนั้นมากกว่านะคะ แล้วก็ถ่ายภาพสวยๆ มาลง Facebook มาลง Instagram ให้เพื่อนๆได้ดูกันค่ะ แล้วทีเนี้ยป้านุชน่ะ ก็ชอบดู YouTube ทำอาหาร ทำกับข้าว ทำขนม หรือแม้แต่การกินโชว์ ที่ป้านุชเลือกชื่อว่ากินเที่ยวเปรี้ยวซ่า ก็เพราะว่า ป้านุช ชอบดูเรื่องเกี่ยวกับการกิน เพราะฉะนั้นป้านุชก็เลยอยากทำคลิปกิน บางทีก็อยากจะทำอาหารลงYouTube ให้เพื่อนๆดู แต่ว่าก็อาจจะยังไม่ถนัดนะคะ ก็ต้องเริ่มจากการกินก่อน แล้วก็กินในสตูดิโอบ้าง กิน outdoor แต่ก็แล้วแต่ความสะดวก ดังนั้นนะคะป้านุชก็เลยเลือกที่จะใช้ชื่อช่องว่ากินเที่ยว ส่วนเปรี้ยวกับซ่านี่อาจจะมีประปรายนะคะ กิจกรรมหรือว่าคลิปเกี่ยวกับแต่งหน้าบ้าง ทำผมบ้าง ดูแลสุขภาพบ้าง ออกกำลังกายบ้างนิดๆหน่อยๆ ประปรายกันออกไปตามที่ป้านุชจะมีความสามารถทำให้เพื่อนๆดูได้นะคะ บางทีอาจจะมีแขกรับเชิญ ซึ่งก็เป็นเพื่อนๆของป้านุชเอง อาจจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับสิ่งที่ป้านุชอยากจะนำเสนอให้เพื่อนๆค่ะ เราคุยกันมาตั้งเยอะแล้ว เรามากินกันต่อดีกว่านะคะ เดี๋ยวเมี่ยงหอยแครงของเราจะจืดชืดหมดค่ะ เรามากินกันต่อเลย ดูสิป้านุชแกะหอยไว้เพียบเลยค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้ กินกันต่อนะคะ คำโตๆอาจจะไม่เหมาะกับป้านุชเท่าไหร่นะคะ เพราะป้านุชปากเล็ก เพื่อนๆนะคะ ชอบกินข้าวคำเล็กๆหรือคำโตๆ แต่ป้านุชชอบดูคนที่เขากินข้าวคำโตๆนะคะ ดูแล้วมันมีความสุขดีถึงบางทีเราเองไม่สามารถกินคำใหญ่ๆอย่างนั้นได้ ยูทูบเบอร์บางท่านหลายๆท่านเลยแหละที่เขาเป็นนักกิน เขาก็จะเคี้ยวคำโตๆให้ แฟนคลับได้ดูว่ามันอร่อย มันมีความรู้สึกแบบ ดูแล้วอยากจะกินตาม มีความรู้สึกว่าอยากกินอาหารมากขึ้นนะคะ ก่อนป้านุชผอมกว่านี้นะคะ เพื่อนๆน้ำหนักประมาณ 41 42 แต่ตอนนี้ป้านุช 44 45 แล้ว ส่วนหนึ่งอาจจะมีผลมาจากการดู YouTube ช่องกินของป้านุชนี่แหละค่ะ ที่ทำให้ป้านุชอ้วนขึ้นนิดหน่อยนะคะ
เพื่อนๆ ป้านุชลืมติดไมค์ เสียงไม่ดังก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ กินกันต่อค่ะ
นี่
ขอบคุณทุกกำลังใจจากเพื่อนๆนะคะ ทั้งคำชื่นชมและคำติ การเสนอแนะต่างๆ ป้านุชจะพยายามปรับปรุงทั้งภาพและเสียงรวมทั้งคำพูดด้วยนะคะ เพื่อนๆ จะพูดจาให้ชัดเจนมากกว่านี้เพื่อนๆจะได้ฟังง่ายขึ้นค่ะ กินกันต่อเลยค่ะ เดี๋ยวไม่อิ่ม แต่งหน้ายังไงหน้าใสใช้ได้นะคะ แต่อาจจะอยากให้แต่งหน้าเข้มกว่านี้นิดนึง เพื่อนๆล่ะคะ ชอบหน้าใสๆหรือว่าชอบให้แต่งหน้าเข้มกว่านี้คะ ป้านุชอายุจะ40แล้วนะคะ ก็เลยให้เรียกว่าป้านุช ป้านุชไม่เขินค่ะ ใครจะเรียก พี่เรียกเจ้หรือเรียกป้าเรียกน้า หรือจะเรียกคุณยาย ป้านุชก็ไม่ว่านะคะ ป้านุชแกะหอยเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะตั้งหน้าตั้งตากิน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 กันอย่างเดียวเลยค่ะเพื่อนๆ ถ้าป้านุชไลฟ์สด จะสนุกกว่านี้ไหมอะ เพื่อนๆจะเข้ามาคุยกับป้านุชไหมคะ คุยกัน ก็ดีนะ เพราะว่า พูดคนเดียวบางทีก็ไม่สนุกค่ะ เวลาเราเดินไปไหนมาไหนแล้วเราอัดคลิป บางทีเราก็ดูเหมือน ดูเขิน ดูขัดเขินต่อที่สาธารณะนะคะ เพื่อนๆขออนุญาตกินแบบนี้ ม้วนๆมันทำยาก แต่หอยห่อผักอร่อยค่ะ ก็อยากจะกินต่อ สำหรับป้านุชแค่นี้กำลังดีนะคะเพื่อนๆ ถ้าเยอะกว่านี้ก็รู้สึกว่าจะไม่อร่อยแล้ว เพราะว่า เริ่มอิ่ม หอยแครงเน้นๆค่ะเพื่อนๆ เหลือแค่นี้เอง จะหมดแล้วความอร่อยของเรา อีกแค่2คำเองนะคะเพื่อนๆ อร่อยจัง แล้วก็เดินทางมาถึงคำสุดท้ายกันแล้วนะคะเพื่อนๆ คำสุดท้าย ผักติดฟันค่ะ <laughs> คำใหญ่นะคะคำนี้หอยทะลักเลย อร่อยจังเลยค่ะเพื่อนๆ เมี่ยงหอยแครงวันนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับป้านุชด้วยนะคะสำหรับคลิปหน้าเราจะคุยกันเรื่องอะไร หรือจะพาไปกินไปเที่ยวที่ไหนอย่าลืมติดตามชมนะคะสำหรับวันนี้ป้านุชอิ่มแล้ว ขอบคุณมากนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ